เป็นความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังอีกครั้งครับครับ ชัดเจนว่าเป็นอีกเกมที่น่าผิดหวัง คล้ายกับเกมพาเลสแม้ว่ารูปแบบการเล่นของทั้งสองทีมจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ไม่คล้ายกับเกมพาเลสในครึ่งแรก ผมคิดว่าเราเล่นได้ไม่ดีที่สุด แต่ก็ยังสร้างโอกาสใหญ่ๆ ได้ สาม ครั้ง พวกเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวและทำประตูได้ทันที ซึ่งแตกต่างจากเกมพาเลสอย่างสิ้นเชิงที่พาเลสสร้างโอกาสได้มากมายในครึ่งแรก ส่วนฟอร์มในครึ่งหลังเหมือนกับเกมพาเลสที่ผมชอบ เราสร้างโอกาสได้มากพอที่จะทำประตูได้มากกว่า หนึ่ง ประตู เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและวันนี้และเมื่อเราทำได้ ผมคิดว่ามีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราจะชนะแล้วเราใกล้เคียงมากหลายครั้งด้วยโอกาส แต่ก็มีช่วงที่เราได้เปรียบ สี่ ต่อ สาม แต่ทำได้ไม่ดีพอในการส่งบอลสุดท้าย และใน สิบ นาทีสุดท้าย เป็นเกมที่เปิดหน้าแรกทั้งสองทีมมีโอกาสชนะ และเราทำไม่ได้และเชลซีทำได้ มีข้อร้องเรียนเรื่องลูกจุดโทษที่คุณและทีมของคุณประท้วงไหมครับ ผมคิดว่ามีลูกที่ดูเหมือนจะเป็นการฟาวล์ใส่ผู้เล่นหนึ่งลูกและมีหนึ่งลูกในครึ่งแรกและในครึ่งหลังมานั่งสำรองของคุณและคุณก็ประท้วงด้วย
ผมคิดว่าคุณหมายถึงลูกของเจมส์ในครึ่งหลัง ใช่ครับ ครึ่งหลังตอนที่อเล็กซ์พยายามจะแย่งบอลและเขารู้สึกเหมือนโดนแขนฟาดเข้าที่ศีรษะ โชคไม่ดีที่เราไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะสัปดาห์นี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือลูกจุดโทษ ถ้าเราเล่นพรีเมียร์ลีกซึ่งมีมาตรฐานที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงบ่นเรื่องนั้นไม่ได้ ผมยังไม่ได้ดูย้อนหลังเลยนะ แต่ถ้าผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ บอกว่าอนุญาตก็คืออนุญาต แต่ใช่คุณก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย นี่อาจจะเป็นคำที่ถูกต้อง ถ้าคุณเสียลูกจุดโทษแบบนี้ในสัปดาห์นี้แต่นั่นไม่ยุติธรรมเพราะเป็นคนละรายการแข่งขันกัน สวัสดีครับอาน ยุติธรรมไม่ได้จะบอกว่า ยังคงพยายามหาสมดุลอยู่ ดูเหมือนว่าคุณกำลังสร้างโอกาส แต่ก็มีช่องว่างในแดนกลาง และเชลซีสามารถทะลุทะลวงคุณได้บางครั้ง มีช่องว่างที่เกิดขึ้นใหม่ ผู้เล่นยังไม่มีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่าครับ
ครับ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณเล่นในสไตล์ที่เราเล่นคือการ press สูง และสไตล์ที่เชลซีเล่นคือการ press สูง มันจะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง ถ้าทั้งสองทีมที่มีคุณภาพเท่ากัน ไม่สามารถทะลุการ press ของอีกฝ่ายได้เลย นั่นจะเป็นเรื่องที่ไม่สมจริง ดังนั้นคุณมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่พวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บ แปด คน คุณก็จะคิดว่านี่อาจเป็นเรื่องดี และพวกเขาก็คงไม่มีตัวเลือกจากม้านั่งสำรอง แต่พวกเขาก็ยังมีตัวเลือกที่ดีสองสามคนจากม้านั่งสำรอง เพื่อสร้างอิทธิพลต่อเกม ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ไม่สมจริงที่จะคาดหวังว่าถ้าคุณเล่นกับเชลซีที่ต้องการเล่นจากแดนหลัง พวกเขาจะไม่สามารถทะลุการ press ของคุณได้เลย เหมือนกับที่เราทะลุการ press ของพวกเขาได้เช่นกัน คุณคิดว่าอเล็กซานเดอร์ อิซากและโมซาลาห์กำลังสร้างความเชื่อมโยงกันหรือไม่ สามประสานในแดนหน้า บางครั้งอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกันเสมอไป โดยเฉพาะในครึ่งแรก ยิ่งพวกเขาเล่นด้วยกันมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งเชื่อมโยงกันมากขึ้น แต่ในครึ่งแรกเราเราอาจจะต้องทำได้ดีกว่านี้ และผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณเห็นในครึ่งหลังแล้วเล็กน้อย ตั้งแต่เริ่มต้น แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผมต้องเปลี่ยนโคนาเต้ออกไปเพราะเขารู้สึกที่ต้นขา เมื่อไรอันเริ่มเล่นในตำแหน่งนั้น เราสามารถนำกองหน้าของเราเข้าสู่สถานการณ์ที่มีโอกาสทำประตูได้มากขึ้นกว่าครึ่งแรกมาก ดังนั้นสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่การขาดการเชื่อมโยง หรือเวลาที่เราต้องการให้กองหน้าทำได้ดีขึ้น ผมคิดว่าครึ่งแรกส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เราต้องสร้างเกมรุกให้ดีขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เราทำได้มากขึ้นเรื่อยๆในครึ่งหลัง และนั่นคือเหตุผลที่เราสร้างช่วงเวลาดีๆ โอกาส และช่วงเวลาที่เราสามารถสร้างโอกาสได้มากขึ้น
ผู้สื่อข่าว ออนแน่นอนว่าเมื่อคุณแพ้ คุณก็มักจะมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในช่วงซัมเมอร์กองหน้าคนใหม่ แต่ผมหมายถึงว่าคุณคิดว่าทีมนี้ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณต้องการ ภาพลักษณ์ในอุดมคติของคุณแค่ไหน ผมคิดว่าคุณไม่เคยใกล้เคียงกับอุดมคติของคุณเลย คุณต้องทำงานหนักจริง ๆ เพื่อให้ถึงระดับหนึ่ง และจากนั้นมันก็ยากมากในฟุตบอล เพราะคุณต้องเล่นกับทีมที่ดีมากๆ เพื่อรักษาระดับนั้นไว้ให้ต่อเนื่อง และสิ่งที่ผมหมายถึงคือความสม่ำเสมอ แต่ก็ชัดเจนว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์ ผู้เล่นเข้ามาในเวลาที่แตกต่างกันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แทบไม่มีเวลาฝึกซ้อมเลย แล้วเราก็ยังต้องพยายามนำผู้เล่นเหล่านี้เข้ามา และถ้าผลการแข่งขันดีขึ้นในวันนี้ด้วยผลเสมอหรือชนะ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งคู่ ผมไม่ได้บอกว่าเราสมควรได้รับชัยชนะ แต่เราสมควรได้รับผลเสมอแน่นอน แล้วเราก็จะเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณพิจารณาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ลิเวอร์พูล อืม คุณช่วยบอกเราได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับโคนาเต้และมันเป็นอาการบาดเจ็บใหญ่หรือไม่ ผมไม่รู้ว่าเป็นอาการบาดเจ็บใหญ่หรือไม่ แต่สิ่งที่ผมรู้คือเขาเดินกระเพกคำภาษาอังกฤษที่ถูกต้องคืออย่างนั้นใช่ไหมครับ เล็กน้อย และเมื่อผมถามเขาเขาก็บอกว่าใช่ ผมรู้สึกที่ต้นขาเล็กน้อย ผมก็บอกว่าโอเค แต่สำหรับผมแล้วสัญญาณเตือนทั้งหมดก็ดังขึ้น เพราะในการวิ่งอีกครั้งคุณไม่มีทางรู้ว่ามันจะดีหรือไม่ นั่นคือวิธีที่จะพูดมันใช่ไหมครับ ดังนั้นมันจึงเป็นการเปลี่ยนตัวที่ผมคิดไว้แล้ว อาจจะอีกไม่กี่นาทีหรืออีกสักพัก เพราะเซนเตอร์แบ็กขวามีบอลครอบครองมาก และเราต้องการสร้างโอกาสจากตำแหน่งนั้น และเราทุกคนรู้ว่าไรอันทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องนั้น ดังนั้นใช่อาจจะดีที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกไปเร็วพอ แต่ก็ชัดเจนว่าผมต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะเขาเดินกระเพก ตรงนี้ครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายตรงนี้ครับออนพูดถึงแนวรับของคุณโกนาเต้มันได้แน่นอนว่าเล่นได้ดีมากในเกมเหล่านี้ พวกคุณโกนาเต้บาดเจ็บแล้ว คุณคิดว่าคุณจะสามารถหมุนเวียนเซนเตอร์แบ็กได้มากขึ้นได้ยังไง คุณจะทำเรื่องนี้ได้ยังไง มันไม่ง่ายที่จะใส่คนอื่นเข้ามาใช่ไหมครับ นั่นคือวิธีในการหมุนเวียนครับ แต่ใช่ถ้าผมหมุนเวียนในเกมกับกาลาตาสราย ผู้คนก็บ่นว่าผมหมุนเวียน ดังนั้นใช่ เอ่อ มันเป็นความเสี่ยงในการเล่น เราเพิ่งพูดถึงโกนาเต้ เขากำลังเล่น สาม เกมใน เจ็ด หรือ แปด วัน ด้วยการบินกลับไป สี่ ชั่วโมงครึ่ง ดังนั้นใช่นั่นเป็นเรื่องจริง แต่ใช่นั่นคือสมดุลที่คุณต้องหา การเล่นเกมที่ยากกับพาเลส ที่เล่นแต่บอลยาวและทุกบอลทุกลูกเตะมุมเป็นอันตราย ดังนั้นคุณต้องการกองหลังที่ตัวสูงและแข็งแรง และผมคิดว่าถ้าคุณเล่นเชลซีเยือนคุณก็ต้องการเซนเตอร์แบ็กสองคนด้วย แต่ตอนที่เรานำอยู่หนึ่งประตู ผมก็เสี่ยง ถ้าคุณอยากเรียกอย่างนั้น ก็คือการเล่นโดยใช้กองกลางเป็นเซนเตอร์แบ็ก
ผู้สื่อข่าว สวัสดีครับอาร์เนอร์ ผมรู้ว่าคุณได้กล่าวไปแล้วเมื่อกลางสัปดาห์ เกี่ยวกับการพักโมซาลาห์และจำนวนนาทีที่เขาลงเล่น แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะพลาดโอกาส สองถึงสาม ครั้ง คุณคิดว่าทีมกำลังขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์จากเขาหรือไม่ ครับ นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ดังนั้นวันนี้เขาจึงสร้างโอกาสได้มาก เพราะเขาไม่ได้เล่นในช่วงกลางสัปดาห์ หรือเขาพลาดโอกาสเพราะเขาขาดความเฉียบคมเล็กน้อยที่เขาควรจะมี ถ้าเขาได้เล่น เราจะไม่มีทางรู้ สิ่งที่ผมชอบคือ เราพาเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาต้องการจะอยู่ และผมก็ต้องการให้เขาอยู่ในตำแหน่งนั้นหลายครั้ง เพราะเขาได้แสดงให้เห็นตลอดอาชีพค้าแข้งของเขา และตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ว่าในตำแหน่งเหล่านั้นเขาสามารถทำประตูได้ และผมคิดว่าวันนี้เขามีโอกาสมากมาย ที่จะทำในสิ่งที่เขาทำมาบ่อยครั้ง แต่ใช่ เขาเป็นมนุษย์ และมันไม่ใช่ว่าทุกโอกาสที่เขาได้จะกลายเป็นประตูเสมอไป บางครั้งเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะสิ่งที่เขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และหลายครั้ง แต่ใช่ เขาก็สามารถมีเกมที่เขามีโอกาสมากมาย และหลายครั้งในตำแหน่งที่มีโอกาส และไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ผู้สื่อข่าว คำถามสุดท้ายกับเบสครับ ผมขอถามเรื่องเพนัสได้ไหมครับ เพราะภายนอกเขาได้รับการวิจารณ์เล็กน้อย เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขา และสถานการณ์สัญญาของเขาก็กำลังเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้ คุณประเมินสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ และฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ยังไงครับ ครับ สิ่งที่ผมคิดคือถ้าคุณแพ้เกมฟุตบอลที่เราได้ทำในเกมกับกาลาตาสรายและกับพาเลส มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรถ้าคุณเสียบอลไป สองถึงสาม ครั้งง่ายๆ เขาเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน ไม่ใช่คนเดียว เพราะในเกมกับกาลาตาสราย ผมคิดว่านอกเหนือจากจุดโทษแล้ว พวกเขาอาจจะไม่ได้สร้างโอกาสได้ สาม หรือ สี่ ครั้ง ทั้ง สาม หรือ สี่ ครั้งมาจากเราที่เสียบอลง่ายๆ โดยไม่มีแรงกดดัน ซึ่งเกิดขึ้นกับเขาครั้งหนึ่งในเกมกับคริสตัลพาเลสและครั้งหนึ่งในเกมกับกาลาตาสราย ดังนั้นถ้าคุณแพ้เกมฟุตบอล ก็จะมีจุดสนใจไปที่ช่วงเวลานั้นมาก และทันใดนั้น เก้าสิบ นาที ก็กลายเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆ ซึ่งไม่ใช่แนวทางที่ผมวิเคราะห์เกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากนั้นที่ผมมีเวลาวิเคราะห์ ดูมันอีกครั้ง และดูว่าเราทำได้ดีอะไร และทำผิดอะไร แต่ใน สอง เกมที่ผ่านมา มันชัดเจนว่าเราทำผิดพลาดไป สองถึงสาม ครั้ง ที่ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น แต่คนอื่นๆที่เราไม่คุ้นเคย และถ้าคุณทำในสิ่งที่คนไม่คุ้นเคย และคุณแพ้เกมฟุตบอลแล้ว ปกติแล้ว ผู้จัดการทีมก็จะโดนวิจารณ์ ขอบคุณทุกคนครับ ยินดีครับ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ